ถ้าพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลก มักจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณ และสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคปัจจุบัน และวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ Seven Wonders of the Ancient World ซึ่งถูกแบ่งไว้เป็นเจ็ดสิ่ง หรือเจ็ดสถานที่ และทุกสถานที่ล้วนมีความสำคัญและความน่าสนใจทางประวัติศาสตร์ ซึ่งสิ่งมหัศจรรย์ในยุคโบราณที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ก็คือ มหาพีระมิดแห่งกิซ่าของประเทศอียิปต์ มหาพีระมิดแห่งกิซ่า Great Pyramid of Giza เป็นหนึ่งในโครงสร้างที่น่าทึ่งและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สุดของโลก และมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมายดังนี้ จุดกำเนิดและการก่อสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่า หนึ่ง ช่วงเวลาการก่อสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่าสร้างขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ก่อนคริสต์ศักราช ในช่วงการปกครองของฟาโรห์คูฟู คือฟือ หรือทีออปส์ ซึ่งเป็นฟาโรห์ของราชวงศ์ที่สี่ สอง วัสดุการก่อสร้างใช้หินปูนจากแหล่งในท้องถิ่นและหินทรายจากพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับส่วนของห้องภายใน ใช้หินแกรนิตที่นำมาจากอัสวอน สาม เทคนิคการก่อสร้าง ข้อมูลที่มีอยู่บ่งชี้ว่ามีการใช้แรงงานจำนวนมาก รวมถึงการสร้างทางลาดเพื่อยกหินขึ้นไปยังตำแหน่งที่ต้องการ ซึ่งยังคงเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบัน สี่ สถานที่ตั้งมหาพีระมิดแห่งกิซ่าตั้งอยู่ที่บริเวณกิซ่า กีซา ซึ่งเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่อยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำไนล์ ห่างจากกรุงไคโรประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ความสำคัญของการสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่า หนึ่ง การฝังศพของฟาโรห์คูฟู มหาพีระมิดแห่งกิซ่าถูกสร้างขึ้นเป็นหลุมฝังศพของฟาโรห์คูฟู ทรงเป็นฟาโรห์พระองค์ที่สองของราชวงศ์ที่สี่ในช่วงครึ่งแรกของสมัยราชอาณาจักรเก่า ซึ่งเป็นองค์พระมหากษัตริย์ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อียิปต์ สอง ความท้าทายทางวิศวกรรม การก่อสร้างพีระมิดต้องอาศัยความรู้ทางดาราศาสตร์และวิศวกรรมที่สูงมาก และยังคงเป็นเรื่องที่น่าประทับใจในการศึกษาถึงการก่อสร้างในยุคโบราณ สิ่งที่น่าสนใจของมหาพีระมิดแห่งกิซ่า หนึ่ง ความสูงและขนาด มหาพีระมิดมีพื้นที่ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีแต่ละด้านยาวประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร เคยมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหก เมตร แต่ตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด เมตร การที่มหาพีระมิดมีความสูงลดลงมาจากหลายปัจจัย เช่น การสึกกร่อนของหินคุม และการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา สอง การจัดเรียงดวงดาว การวางผังของพีระมิดมีความสัมพันธ์กับดวงดาว โดยเฉพาะดาวเหนือ ซึ่งมีการคำนวณเพื่อให้พีระมิดมีการตั้งอยู่ในแนวทางที่ตรงกับทิศทางที่ต้องการ สาม ห้องภายในพีระมิดมีทางเดินที่ยาวประมาณ สี่สิบเจ็ด เมตร ประกอบด้วยห้องหลักๆ เช่น ห้องฝังศพของฟาโรห์และห้องของราชินี ความสำคัญทางวัฒนธรรมของมหาพีระมิด หนึ่ง สัญลักษณ์ของอำนาจและอิทธิพล พีระมิดแห่งกิซ่า เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และอำนาจของกษัตริย์ฟาโรห์อียิปต์ในยุคโบราณ มันแสดงถึงความสามารถในการจัดการทรัพยากรและแรงงานที่มีขนาดใหญ่ จึงเป็นเครื่องหมายของความสำเร็จในการก่อสร้างที่ไม่สามารถมีใครเทียบได้ในยุคนั้น สอง ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย การสร้างพีระมิดเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ฟาโรห์เชื่อว่าพีระมิดจะเป็นสถานที่ช่วยให้พวกเขาเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตาย และได้รับการปกป้องจากเทพเจ้า สาม ความสัมพันธ์กับเทพเจ้า การจัดเรียงและการออกแบบพีระมิดมีความสัมพันธ์กับเทพเจ้าอียิปต์โบราณ เช่น การจัดตำแหน่งเพื่อให้ตรงกับดวงดาวและเทพเจ้า สี่ มรดกโลก มหาพีระมิดแห่งกิซ่า ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งยืนยันถึงความสำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพีระมิด ห้า แรงบันดาลใจ พีระมิดแห่งกิซ่าได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน นักประวัติศาสตร์ และนักวิจัยตลอดหลายศตวรรษ มันยังคงมีอิทธิพลต่อวรรณกรรม ศิลปะ และวิทยาศาสตร์ หก อิทธิพลต่อวรรณกรรมและศิลปะ พีระมิดแห่งกิซ่ามักปรากฏในวรรณกรรม ศิลปะ และภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับอียิปต์โบราณ มันเป็นภาพลักษณ์ที่มีอิทธิพลอย่างมากในวัฒนธรรมปัจจุบัน เจ็ด แหล่งการศึกษา การศึกษาพีระมิดให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับวิธีการก่อสร้างในยุคโบราณ รวมถึงความรู้ทางวิศวกรรมและดาราศาสตร์ที่ใช้ในการวางผังและการก่อสร้าง แปด การค้นคว้า การวิจัยเกี่ยวกับพีระมิดยังคงมีการดำเนินต่อไป โดยนักวิจัยยังคงพยายามค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ เช่น วิธีการขนส่งหินและเทคนิคการก่อสร้าง การบำรุงรักษาและการอนุรักษ์ หนึ่ง การอนุรักษ์และบูรณะ มหาพีระมิดได้รับการบูรณะและอนุรักษ์อย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาโครงสร้างที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม การบูรณะมักเน้นไปที่การซ่อมแซมหรือเสริมความมั่นคงของโครงสร้างที่ได้รับความเสียหายจากการสึกกร่อนและภัยธรรมชาติ สอง การจัดการ การจัดการสถานที่และการดูแลรักษาพีระมิดยังคงดำเนินการ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลอียิปต์ เช่น กระทรวงโบราณคดี และองค์กรต่างประเทศที่ช่วยสนับสนุนการอนุรักษ์ สาม การปกป้อง การปกป้องจากการทำลายและการขโมย ยังคงเป็นความท้าทาย นักบำรุงรักษาต้องคอยติดตามและจัดการกับภัยคุกคามต่างๆ สี่ การวิจัย การศึกษาพีระมิดยังคงดำเนินต่อไป โดยนักวิจัยและนักโบราณคดีจากทั่วโลก ยังทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับวิธีการก่อสร้าง ประวัติศาสตร์ และความหมายทางวัฒนธรรมของพีระมิด โดยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การสแกนด้วยเลเซอร์และการถ่ายภาพทางอากาศ ทำให้การวิจัยและการอนุรักษ์สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า มลภาวะและการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวจำนวนมากและมลภาวะจากเมืองไคโรใกล้เคียงอาจส่งผลกระทบต่อสถานะของพีระมิด การจัดการที่ดีและการควบคุมการท่องเที่ยวจึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาโครงสร้าง หก การเข้าชม การเข้าชมมหาพีระมิดมีข้อกำหนดและการควบคุมเพื่อปกป้องโครงสร้างจากการเสื่อมสภาพ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมภายนอกพีระมิดและเข้าไปในห้องภายในบางส่วนได้ แต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อกำหนดของพื้นที่ เจ็ด การซ่อมแซมโครงสร้าง การซ่อมแซมที่ดำเนินการอยู่มุ่งเน้นไปที่การเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างและการป้องกันการสึกกร่อนของหิน การซ่อมแซมมักใช้วัสดุและเทคนิคที่เหมาะสมเพื่อรักษาสภาพเดิมของโครงสร้างให้มากที่สุด แปด ข้อกำหนดการเข้าชม มีการกำหนดข้อจำกัดในการเข้าชม เพื่อปกป้องโครงสร้างจากความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น เช่น การจำกัดจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละวัน และการห้ามสัมผัสโครงสร้างโดยตรง เก้า การให้ข้อมูลและการศึกษา มีการติดตั้งป้ายข้อมูลและศูนย์ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความสำคัญของพีระมิด เพื่อให้ความรู้และกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวตระหนักถึงการอนุรักษ์ ในปัจจุบัน มหาพีระมิดแห่งกิซ่ายังคงเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่สำคัญและมีความนิยมที่สุดในโลก ยังคงมีการบำรุงรักษาและอนุรักษ์ ดังนั้น มหาพีระมิดแห่งกิซ่าจึงเป็นมากกว่าความสำเร็จทางวิศวกรรม มันเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมและความเชื่อของอียิปต์โบราณ ที่มีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมทั่วโลก และยังถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอียิปต์ นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมและสำรวจภายในพีระมิด รวมถึงชมสฟิงซ์ที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งในโครงสร้างทางประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงและน่าสนใจในอียิปต์โบราณ มหาพีระมิดแห่งกิซ่าจึงเป็นการแสดงออกถึงความสามารถทางวิศวกรรมที่ล้ำสมัยของอียิปต์โบราณ และยังคงเป็นแหล่งศึกษาและความประทับใจสำหรับผู้คนจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ